BYD ประเทศไทยแบบโหดประกาศตัวเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทย มิติยานยนต์พลังงานใหม่ ล่าสุด อี วี สามจุดศูนย์ ผลิตส่งมอบครบเรียบร้อยพร้อมส่งออกไปต่างประเทศสุดยอดจริงๆ เป็นยังไงไปดูกัน สวัสดีครับ ผมกันเลสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของรถ BYD ประเทศไทยนะครับ ล่าสุดทางด้านของ BYD เนี่ยมีประกาศออกมาน่าสนใจมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเป็นอันดับหนึ่งนะฮะของวงการยานยนต์พลังงานใหม่ประเทศไทยเราสุดยอดจริงๆนะฮะ เดี๋ยวเป็นมิติไหนบ้างเดี๋ยวจะค่อยๆไล่เรียงให้ฟังแต่ละประเด็นนะครับ แล้วก็มีอีกเรื่องนึงนะฮะก็คือ อี วี สามจุดศูนย์ เนี่ยล่าสุด BYD เนี่ยส่งมอบเนี่ยครบเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ผลิตชดเชยเนี่ยครบหมดแล้วพร้อมส่งออกอีกต่างหากสุดยอดจริงๆ เป็นยังไงจะค่อยไล่เรียงให้ฟังแต่ละประเด็นเลยนะครับ
VETHAYA โช๊คค้ำฝากระโปรงรถยนต์ มีให้เลือกมากกว่า หกร้อย รุ่น หารุ่นไหนไม่เจอ มาหาเรา โช๊คค้ำฝากระโปรงรถยนต์ ต้อง VETHAYA
พามาเริ่มต้นดูจาก อี วี สามจุดศูนย์ ก่อนนะฮะ ทางด้านของ BYD เนี่ย ณ ปัจจุบันนะฮะ ประกาศออกมาชัดเจนเลยนะครับ ว่าได้มีการผลิตนะฮะ แล้วก็ส่งมอบ แล้วก็มีการชดเชยอะไรต่างๆเนี่ย ครบเรียบร้อยแล้วนะฮะ ตามมาตรการ อี วี สามจุดศูนย์ นะครับ ขออนุญาตไล่เรียงให้ฟัง ขออนุญาตเล่าให้ฟังสั้นๆตรงนี้นะครับ อี วี สามจุดศูนย์ ก็คือมาตรการที่ประเทศไทยเรานะฮะ ช่วยเหลือทางด้านของภาษีให้ผู้ผลิตผู้ค้ารถยนต์ อี วี นะฮะ ที่เข้ามาในประเทศไทยก่อนหน้านี้นะครับ BYD ก็เป็นเจ้าหนึ่งในนั้นเหมือนกันนะครับ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ย โอ้โห มีการส่งมอบกันเยอะแบบสุดๆเลย มีการผลิตในประเทศไทยเราเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีการชดเชยกันเรียบร้อยแล้วต้องบอกว่าสุดยอดแบบจริงๆเลยนะครับ อ่ะ มาดูทางด้านของตัวเลขนะฮะ ทางด้านของ BYD เนี่ยมีการนำเข้ารถยนต์จากประเทศจีนก่อนนะครับ ในช่วงแรกๆเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้มีการนำเข้ารถยนต์มาจำหน่ายในประเทศไทยเราอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันสามสิบ คันนะครับ โอ้โห ถือว่าเยอะมากเกือบๆ สี่หมื่น คันเลยนะครับ แล้วทีนี้ทางด้านของการนำเข้านะฮะ มาขายในประเทศไทยเราเนี่ยตามมาตรการ อี วี สามจุดศูนย์ นะครับ ก็คือว่านำเข้ามาเท่าไหร่นะฮะ ต้องมีการผลิตชดเชย หนึ่งจุดห้า คันนะครับ ซึ่งโอ้โห ตัวเลขเนี่ยต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆนะครับ เพราะว่านำเข้ามานะครับประมาณเกือบๆ สี่หมื่น คันนะครับ BYD เนี่ยต้องผลิตในประเทศไทยเราเนี่ยมากถึง หนึ่งจุดห้า คันขึ้นไป ถือว่าเป็นตัวเลขที่ท้าทายแบบสุดๆเลยนะครับ แต่ BYD ทำได้ทุกท่านฮะ BYD เนี่ยมีตัวเลขสถิตินะฮะในการผลิตในประเทศไทยเรานะครับ ก็คือเขาบอกไว้อย่างนี้ว่าสถิติผลิตรถยนต์คืนจากโรงงานในประเทศไทยในปีระหว่าง สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยเขาได้มีการคำนวณนะฮะรถยนต์ที่มีการผลิตชดเชยนะครับ หนึ่งจุดห้า เท่า บริษัทได้มีการผลิตนะครับชดเชยได้ครบถ้วนแล้วจำนวนอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันหกร้อยเก้าสิบสี่ คัน ห้าหมื่นเก้าพันหกร้อยเก้าสิบสี่ คัน ทุกท่านปรบมือให้ BYD หน่อยนะครับ สุดยอดจริงๆเลยนะครับ ต้องบอกว่าทางด้านของ BYD เนี่ยเป็นฐานการผลิตที่น่าสนใจมากๆนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดพูดถึง BYD ปกติแล้ว BYD เนี่ยจะอยู่ที่ประเทศจีนเป็นหลักเลยนะฮะ ไม่มีประเทศอื่นนะครับ BYD นะฮะ ประเทศจีนอย่างเดียวเลยนะครับ แต่ถ้าพูดถึงว่าโรงงานในไทยเนี่ย BYD นี่คือโรงงานนอกประเทศโรงงานแรกนะครับ โอ้โห ทุกท่านภูมิใจได้เลยนะครับ เพราะ BYD เนี่ยเดิมทีอยู่จีนอย่างเดียว แล้วพอเขาจะตั้งโรงงานนะฮะผลิตและประกอบรถยนต์เนี่ยก็เลือกประเทศไทยเป็นที่แรกนะครับ และตัวเลขก็เป็นอย่างที่ทุกท่านเห็นนี่แหละครับ ห้าหมื่นเก้าพัน กว่าคันนะครับ ห้าหมื่นเก้าพันหกร้อยเก้าสิบสี่ คันในการผลิตในประเทศไทยเรานะครับ แล้วสถิตินี้น่าสนใจตรงไหนนะฮะ มีจุดที่น่าสนใจอีกจุดหนึ่งก็คือเป็นสถิติในการส่งออกรถยนต์ของ BYD ไปขายที่ต่างประเทศนะครับ หมายความว่ารถ BYD ผลิตของไทยเนี่ยแล้วส่งไปขายต่างประเทศเนี่ยมีมากถึงนะฮะตัวเลขเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถิติส่งออกมีมากถึง หนึ่งหมื่นสองร้อยห้าสิบ คันทุกท่าน หนึ่งหมื่นสองร้อยห้าสิบ คัน ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่ดีมากๆนะครับ โดยที่ประเทศที่ส่งออกไปเป็นโซนของยุโรป อาเซียน และโอชิเนียนะครับ โอ้โห ทุกท่านถือว่าสุดยอดจริงๆสำหรับ BYD นะครับ แล้วเท่านั้นยังไม่พอนะ ทางด้านของ BYD ยังประกาศอีกนะครับ ว่าเขาเป็นอันดับหนึ่งของวงการพลังงานใหม่ในประเทศไทยเรานะครับ ด้วยโรงงานที่พูดถึงนี้นะฮะกำลังผลิตสูงสุด หนึ่งแสนห้าหมื่น คันต่อปีเพื่อสมาชิกรอดูแล้วกันนะฮะจะผลิตถึงไหมนะครับ แต่มาดูตรงนี้นะฮะเขาบอกว่าเขาเป็นเบอร์หนึ่งแห่งวงการรถยนต์พลังงานใหม่ในประเทศไทยเรา มีอะไรบ้างเขาไล่เรียงให้ฟังเป็นข้อๆเลยนะครับ โอ้โห ที่มาดูตรงนี้เพื่อสมาชิกครับกำลังการผลิตสูงสุดนะฮะอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น คันต่อปีนะครับ โอ้โห ต้องบอกเป็นโรงงานที่ใหญ่โตมโหฬารมากนะครับ แล้วมีการลงทุนนะฮะในกลุ่มลงทุนในประเทศไทยเรามากถึง สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท มีการจ้างงานทั้งสิ้นนะครับราวๆ หกพันหนึ่งร้อย คน และที่น่าสนใจกว่านั้นนะครับใน หกพันหนึ่งร้อย คนเนี่ยมีคนที่เป็นสัญชาติไทยอยู่ที่ราวๆ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ สุดยอดมากๆนะครับ แล้วรถที่ผลิตในประเทศไทยเราทั้งหมดมีอยู่ สี่ รุ่นนะครับ ก็คือ Dolphin Atto สาม BYD Sealion หก นะฮะ แล้วก็ Sealion ห้า นะครับ โดยที่รถทั้งหมดนี้นะฮะได้รับการประกอบใช้คำว่า Made in Thailand ได้เลยนะครับ เพราะว่ามีสัดส่วนของการใช้อะไหล่เนี่ยเยอะมากๆนะฮะ เกินประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยต้องใช้คำว่าอย่างนั้น สุดยอดจริงๆนะครับอ่ะทีนี้มาดูอีกประเด็นหนึ่งนะครับ ทางด้านของ BYD ประกาศตัวเองว่าเขาเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศไทยเรานะฮะในมิติต่างๆที่เขาทำตลาดอยู่นะฮะก็คือมิติของพลังงานใหม่นั่นเองนะครับโอ้โหนี่ต้องบอกเลยนะครับว่าเขาไล่เรียงให้ดูนะครับแต่ละข้อแต่ละข้อเลยว่าเขามีอันดับหนึ่งประมาณไหนบ้างนะครับเอามาไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะฮะทางด้านของ BYD ไล่เรียงมาเนี่ยหลายมิติแบบมากๆเลยนะครับข้อแรกก็คือ BYD มียอดจดทะเบียนรถยนต์ อี วี และ พี เอช อี วี สูงที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทย สุดยอดไหมล่ะฮะทุกท่านมาดูประเด็นที่สองนะฮะ BYD เนี่ยเป็นแบรนด์ที่มียอดจดทะเบียนรวมกันในกลุ่มรถยนต์ไฟฟ้าหรือรถ อี วี เนี่ยสูงสุดเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยเหมือนกันนะครับ อันดับที่สามนะฮะประเด็นที่สามก็คือทางด้านของ BYD Dolphin เนี่ยนี่คือรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นที่มียอดจดทะเบียนสูงที่สุดอันดับหนึ่งของประเทศไทยในกลุ่มรถยนต์ อี วี นะครับประเด็นที่สี่ก็คือ BYD เนี่ยเป็นแบรนด์ที่มียอดจดรวมมากที่สุดนะครับในกลุ่ม พี เอช อี วี หรือว่า Plug-in Hybrid เป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทย และประเด็นที่ห้านะครับก็คือทางด้านของ BYD Sealion หกนะฮะเป็นรถ Plug-in Hybrid รุ่นที่มียอดจดทะเบียนสูงที่สุดเป็นอันดับหนึ่งในกลุ่มรถยนต์ พี เอช อี วี หรือว่า Plug-in Hybrid นะครับโอ้โหต้องบอกว่าสุดจริงๆนะฮะประเด็นที่หกนะครับก็คือ BYD Seal นะฮะเป็นรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นที่มียอดจดทะเบียนสูงที่สุดอันดับหนึ่งในกลุ่มรถ D segment นะครับโอ้โหนี่แซงรถเจ้าเดิมไปกระฉูดเลยเพื่อนสมาชิกครับแล้วก็มาดูประเด็นที่ถัดมานะก็คือ BYD Atto สามเนี่ยเป็นรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นยอดนิยม มียอดจดทะเบียนเป็นอันดับหนึ่งในกลุ่ม บี เอส ยู วี นะครับแล้วก็ประเด็นถัดมานะฮะ BYD Sealion เซเว่นเนี่ยเป็นรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นที่มียอดจดทะเบียนสูงที่สุดอันดับหนึ่งของกลุ่ม ซี เอส ยู วี แล้วก็มาดู BYD เอ็ม ซิก นะฮะก็คือรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นที่มียอดจดทะเบียนสูงสุดเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มรถยนต์ Mini เอ็ม พี วี แล้วก็สุดท้ายนะฮะก็คือ Denza ดี ไนน์ นะครับเป็นรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นที่มียอดจดทะเบียนสูงที่สุดอันดับหนึ่งของกลุ่มรถแวน Mini เอ็ม พี วี นะฮะโอ้โห เป็นไงทุกท่านขออนุญาตปรบมือให้อีกรอบหนึ่งนะครับ BYD พังงาดขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งแทบจะทุกมิติเลยนะฮะแทบจะทุกรุ่นที่เขามีอยู่เลย ต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆเลยนะครับและที่น่าภูมิใจเนี่ยก็คือในหลายๆรุ่นนะฮะผลิตในประเทศไทยเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใช้อะไหล่แล้วก็ใช้ supply ในประเทศไทยแล้วส่วนใหญ่เลยนะครับมีการจ้างงานคนไทยเนี่ยมากถึง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ สุดยอดแบบมากๆเลยนะครับอ่ะแล้วก็มาดูประเด็นสุดท้ายของวันนี้ของ BYD นะครับเนื่องจากทางด้านของ BYD เนี่ยเขาได้ผลิตนะฮะแล้วก็มีการชดเชยทางด้านของมาตรการ อี วี สามจุดศูนย์ ครบเรียบร้อยแล้วนะครับณปัจจุบันเนี่ยเขากำลังจะเตรียมเข้าไปสู่มาตรการ อี วี สามจุดห้า นะครับตอนนี้ราคาใหม่ของ BYD ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับทุกท่านนะฮะมาไล่เรียงให้ฟังคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับณปัจจุบันราคาจะเป็นราคาเต็มจริงๆของแท้จริงๆเลยนะครับ BYD Sealion ไฟว์ นะฮะตอนนี้ราคาใหม่อยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับแล้วก็ทางด้านของ BYD Sealion หก นะฮะตอนนี้ราคาใหม่นะครับจะอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับสำหรับตัวเริ่มต้นนะฮะแล้วก็ BYD Seal นะฮะตัวเริ่มต้นจะอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับราคาถือว่ายังดูดีมากๆนะครับแล้วก็ เอ็ม ซิก นะฮะราคาเต็มราคาใหม่นะฮะจะเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าแสนเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับส่วน BYD Sealion เซเว่น เนี่ยราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสอง แสนหกหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะฮะส่วนนี้ก็คือราคานะครับอย่างเป็นทางการนะกับรุ่นของ BYD เนี่ยที่เขาประกาศออกมานะครับในตัวที่เขาเผยแพร่ได้นะครับแต่ว่านะฮะเดี๋ยววันหลังมาจับตาดูแล้วกันนะครับเพราะว่าเพื่อนสมาชิกจะเห็นนะครับจะมีบางรุ่นนะที่ยังไม่มีราคาออกมาตรงนี้นะครับอาจจะนะอาจจะมีรุ่นใหม่หรือเปล่ายังไม่แน่ใจนะครับอาจจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรหรือเปล่ายังไม่แน่ใจเหมือนกันรอจับตาดูแล้วกันนะฮะแต่ณปัจจุบันนะฮะทางด้านของ BYD เนี่ยต้องบอกว่าสุดจริงๆในปีที่ผ่านมารอดูแล้วกันปี หกเก้า จะสุดขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่าสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงครับสวัสดีครับ